วันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจา้านะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอร์เฟกอะมากๆทํทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จา้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอนย่างของจ้าน,นี่จา้าจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจาน้าฉีดไปแล้วนะ นิดนึงนะคะคือจะจะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะหัวล้านเวลาลวราออาลวบ,บวผ,มผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตัวนี้ช่วยได้เลยแล้วตัวนี้ก็มีเซรั่มที่จะก็คือว่าเขามีเซรั่มอ,อยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราปิดผมบางฉีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราฉีดกัน เียวๆนะคะโอ้โหคือดีอะคุณไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสะเปรย์ปกติหนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ได้ก็ประมาณ5-10นาทีแต่ถ้าใช้ได้ก็ประมาณนาทีกพ่าๆไม่แห้งแล้ว คืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ1เลยไม่ราคายเคืองหนักศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ3ไม่ดรอดและที่สําคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปตำเลยจ้ะแม่ in kiss magic hair นะคะโหรสดัดรสดับอันนี้สีน้ำตาลน,นะคุณันชมเปญผิะ